สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน 12 ราศีประจำวันที่ 1-16 เมษายน ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุน จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี การคิดดีทำดีปฏิบัติดี แม้บางครั้งคนเราได้แตกต่างกันออกไป แต่จงเชื่อมั่นจงศรัทธา แล้วก้าวไปข้างหน้าแล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนค่ะ สับสนกับสองทางที่ต้องเลือก ไปไม่ไป เอาไม่เอา อยู่ไม่อยู่ คล้ายๆมีเรื่องสองจิตสองใจที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจ จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ บ้านที่อยู่อาศัย อาจจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆมีเกณฑ์การเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ ช่วงนี้อยากจะมีแต่การเดินทางนู่นนี่ จิตใจว้าวุ่นในใจ ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดั่งใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดั่งใจ ระมัดระวังความผิดหวัง เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงิน การเงินกำลังจะมีเข้ามาไม่ขาดมือ เงินก้อนใหญ่ก็จะเข้ามาในมือค่ะ จะได้โชคจากลูกจากเด็กจากบริวาร คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ คนสูงขาวหุ่นใหญ่ อาจจะเป็นได้ทั้งชายและหญิง จะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล เน้นผู้ชายนะคะ บุคคลนี้เน้นเป็นเพศชายค่ะ อุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล การทะเลาะวิวาท ขอให้ระมัดระวังค่ะ บางครั้งเขาไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเรา เขาไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเรา เราไปดึงดันเอาเรื่องกับเขามันอีลุงตุงนางระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำ ต้องจัดการ ระวังการทะเลาะเบาะแว้ง คำพูดที่ไม่ดี รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ อุบัติเหตุของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็น การตาย ก็ขอให้ระมัดระวังค่ะความรักก็อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหิน เหินห่างเกิดขึ้น สิ่งที่วาดหวังไว้ สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ ลึกๆในใจมีความเศร้าทรมานใจเจ็บปวดอยากจะเดินหันหลังให้กับความรักแต่ก็ด้วยในบางอย่างที่ไม่สามารถทำได้กลุ้มทุกข์เป็นกังวลหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้ากลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจแต่ยังไงก็ตามทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้การงานจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือค่ะระมัดระวังสุขภาพอาการเจ็บป่วยไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัดเกณฑ์สุขภาพการล้มหมอนนอนเสื่อขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะขอให้ควบคุมกายและใจให้ดีๆค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมถุนเกณฑ์ของความรักคนโสดระมัดระวังความผิดหวังความเจ็บปวดความเศร้าแม้กระทั่งคนที่มีคู่ระวังการทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียงเกิดขึ้นมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันทำให้ความรักไม่ค่อยดีค่ะเพราะฉะนั้นสรุปไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้จะมีปัญหาค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินเงินก้อนเงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือแม้มันอาจจะไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังก็ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะแม้จะมีเยอะก็อาจจะต้องใช้จ่ายเยอะค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหาแต่คุณจะแก้ไขก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แม้มันจะฝืดๆขัดๆแต่คุณก็ยังก้าวผ่านพ้นไปได้จงมั่นใจกับการตัดสินใจของตัวเองค่ะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยอุบัติเหตุของหายสิ่งไม่ดีก็มีเช่นเดียวกันค่ะ